วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันแรกที่เราจะได้ออกไปข้างนอกนะคะ
Is that card there?
ออกไปเดินเล่น 1 ชั่วโมงนะ ใช่ไหมจ๊ะดิ
ใช่ใช่ใช่ ลิงก็มาด้วยนะคะ ลิงก็มาด้วย
ในแต่ละวันนะคะ จะมี 2 เวลานะคะ สลับห้องสลับชั้นลงไป ให้ออกกำลังกายนะคะ ออกไปเดินเล่น ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ 45 นาทีนี่แหละโดยประมาณนะคะ ในแต่ละวันเป็น 2 เวลา แต่ละวันก็จะเปลี่ยนเวลาไปนะคะ แล้วเขาจะให้เวลามาว่าเราชั้นนี้เราอยู่ชั้น 2 นะ จะ ให้ไปวันไหน อันนี้ลงไปครั้งเดียวค่ะ คนเยอะ ไม่อยากเข้าใกล้ใครนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรเลย ก็เลยแบบลงไปดูเฉยๆค่ะ ไปถ่ายคลิป <laughs> ก็เลยลงไปดูเป็นวันแรกค่ะ ปกติสามีกับลูกจะเดินลงไปเล่นนะคะ ถึงเวลาก็จะไป 1 ชั่วโมงค่ะ อยู่ที่นี่จะสวอป 4 ครั้งนะคะ วันเว้นวันเลยนะคะ เรามาถึง วันที่ 4 นะคะ วันที่ 5 เราก็สวอปครั้งแรก 5 7 9 นะคะ สวอป แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่ 4 สุดท้าย คือก่อนวัน จะออกไปค่ะ เป็น 4 ครั้งนะคะ ตรวจสวอปโควิดค่ะ นี่ก็คือพื้นที่ที่ให้เดินนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกแล้วแต่คนเยอะ คนก็แบบเนาะ อยู่ในห้องตั้งหลายวันก็แบบอยากออกมาเดินเล่น นี่ค่ะ นี่รอบๆก็จะเป็นแบบที่จอดรถของสนามบินนะคะ โรงแรมนี้อยู่ ติดกับสนามบินนะคะ นี่ เนี่ยคนก็จะเยอะหน่อยลงมา วิ่ง พวกนี้จะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ ที่มาพร้อมกับเรานะ นี่ ก็จะกักตัว ปกติจะกักตัว 14 วันนะคะ มีช่วงหลังเนี่ยเขาจะลดลงมาเหลือ 10 วัน แล้วก็หลังวันที่ 14 พฤศจิกาจะลดเหลือ 7 วันนะคะ สำหรับห้อง MIQ นะคะ กักตัว นี่ ช่วงนี้คนที่จะเข้ามา ที่ New Zealand นะคะ จะต้องฉีดวัคซีนก่อนเนาะ แล้วก็หลังฉีดวัคซีนเข็ม 2 14 วันนะคะ ถึงจะเข้าได้ แล้ว ช่วงนี้เขายังไม่เปิดประเทศนะคะ คนที่จะมาได้ก็คือต้องเดินทางกับคนสัญชาติ New Zealand นะคะ เช่นสามีหรือลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในครอบครัวนะคะ ถึงจะกลับมาได้นะ ช่วงนี้ ถ้าแบบมาเที่ยวถือวีซ่า ท่องเที่ยวเงี้ยยังมาไม่ได้นะคะ ช่วงนี้รอเขาเปิดประเทศก่อนเนาะ นี่ ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ